อันนี้ของจริงไม่ติงนังนะครับโอ้โหเปเชเลือกแล้วครับใกล้แต่งตั้งให้หลุยส์เอ็นริเก้มาเป็นกุนซือคนใหม่ของทีมต่อจากคริสตอฟ กาลติเยนะครับผม อันนี้เป็นรายงานจากเลเกฟรวมไปถึงลูกพี่อย่างโรมาโน่ครับรายงานว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงตอนนี้ตัดสินใจแล้วว่าต้องการแต่งตั้งหลุยส์เอ็นริเก้ที่กำลังว่างงานขึ้นมาเป็นกุนซือคนใหม่ของทีมนะครับที่ผ่านมาครับเปเชได้พูดคุยกับยูเลียน นาเกลมันส์มาก่อนหน้านี้แต่ดีลล่มลงไปในสัปดาห์ที่ผ่านมาครับทำให้เปเชต้องกลับไปตั้งต้นตามหากุนซือคนใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วเปเชครับมีแผนที่จะปลดคริสตอฟ กอร์ดิเยออกจากตำแหน่งถึงแม้ว่าจะดึงมาคุมทีมได้แค่ฤดูกาลเดียวก็ตามเปเชเองครับเป็นข่าวกับหลายคนรวมไปถึงมิเกล อาร์เตต้าแล้วก็ซิโอคอนไซเซานะแต่ว่าเองก็ตามรายงานล่าสุดบอกเลยว่าพวกเขาเลือกคนที่จะเข้ามารับตำแหน่งกุนซือคนใหม่แล้วนั่นก็คือหลุยส์เอ็นริเก้นะครับเปเชจะมอบโอกาสให้กับหลุยส์เอ็นริเก้เป็นกุนซือคนใหม่และจะมีบางรายละเอียดที่ต้องเคลียร์กันแต่การแต่งตั้งใกล้เป็นความจริงเข้าทุกขณะทุกขณะแล้วนะจ๊ะเดิมทีหลุยส์เอ็นริเก้เองลังเลกับการเข้ารับตำแหน่งในตอนที่เจรจากันเนื่องจากเปเชครับก็ต้องการนาเกลมันส์แต่ตอนนี้ก็ขยับเข้าใกล้ความเป็นจริงแล้วก็สโมสรเนี่ยหวังจะประกาศการเซ็นสัญญาได้ในสัปดาห์หน้า กุนซือชาวสเปนอย่างเอ็นริเก้กลายเป็นตัวเต็งเพราะประสบการณ์ของเขาประวัติความสำเร็จที่น่าประทับใจรวมไปถึงทักษะในการสร้างความเป็นทีมขึ้นมากกว่าโฟกัสไปที่นักเตะคนคนเดียวนะครับอีกหนึ่งสิ่งที่มันสำคัญคือนาเซอร์อันเคไลฟี่ประธานของเปเชรวมไปถึงลุยกัมโปสที่ปรึกษาของเปเชครับเห็นตรงกันกับการแต่งตั้งลุยเอ็นริเก้นะแตกต่างจากตัวเลือกก่อนหน้านี้แบบคอนเซเซารวมไปถึงมาเซโลกาลาโดด้วยแต่ว่าเองก็ตามเปเชยังติดต่อกับโค้ชทั้งสองคนอยู่เพื่อในกรณีการดึงตัวเอริเก้มาล่มเอานะครับอือหือต้องมาตามครับตอนนี้เต็งจ่าแล้วจะมาคุมมาเปเชสำหรับหลุยส์เอ็นริเก้นะครับโอ้โหมาแล้วนะครับตอนนี้ใกล้เป็นความจริงทุกขณะทุกขณะแล้วด้วยทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับอนาคตของหลุยส์เอ็นริเก้ในการไปคุมเปเชก็คอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม